CE ฉันอยู่ไหน ถ้า CE ออกจะตั้งใจ
ตั้งใกล้เลยอะ
ตั้งใจ
จะตั้งใจเล่นลุง เอาดิตั๋ว88ใบ80กว่าใบ
เล่นก็ไปแจก
ถ้ากดจนเหลือ 60ยังไงมันก็ต้องออกอ่ะ
มีนิ้ว มีวางไว้วางดักไว้อยู่ อุ้ยอีบานะตกใจ
มีอยู่ในห้อง
ไอ้เมาส์ตาย
มีคนอยู่ห้องนี้นะ
ให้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 อีทาย
พี่คอให้พี่คอให้ โอ้ย
ให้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 
มุด ทำมาแหกไปแล้ว
อาเกมาสเทลไม่ได้ทอ
โอ้
แล้วกูก็เป็นบ้าเลย ว่าไงครับวันนั้นจะข้ามได้ไหม ทิมมี่กดการชาก่อนจะได้ตื่น
เห็นละ โอ้ย ไม่สามารถ
โอ้ come on 16โลยังไม่เห็น CE 43เอาไม่ตู้เหรอ
มันไม่ได้วางข้างใน
อะไรวะ45โล เออออกแล้ว พอเลิกไม่กดแล้ว ไม่มีตัวสีดาวถูกดองในคลังไม่มีไม่เห็นไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ไม่เห็นไม่มองไม่เข้าใจ
หมดแล้ว
ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยิน
部屋にバリケードを築いてバイオハザード物質を守れ。
ปิดหูมืดบอด มาไหนๆซีอีก็ออกแล้วตั้งใจเล่น
敵部隊のドローンがバイオハザード物質を発見。10秒前。
少しクッとするだけだ。
残り5秒。何としてもバイオハザード物質を守れ。
โยงไข่ใคร วางอยู่ที่พื้น
โล
อยู่ตรงไหน
ขวาอนาคินนี่ เพิ่งจะดูชื่อ
นายก็มาจากครอบครัวสกายวอล์กเกอร์เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
ทางนี้นะมาละ
โอ้ยอะไรวะทำไมยิงไม่แม่นเลยเดี๋ยวโดน
敵オペレーターが一人残っている。
โอ้ปีชองแม่นใช้เมาส์อีกแล้ว
敵部隊を排除。ミッション成功だ。
บอกว่าจะตั้งใจเล่น มันไม่เห็นฉันได้ไงมูจะมองอยู่ ยืนจะแนบหน้ามึงอยู่แล้วเนี่ย หรือกูต้องเอาหน้าแนบมึงก่อนมึงถึงจะเห็นกู เนี่ยเข้า เลเซอร์หรือเป็นแค่ชื่อแค่ขี้อวดเท่านั้นเร็วเข้าเลือกตัวอย่ามัวแต่ไปหยิบน้ำหยิบข้าว
อืม
ดีมาก
แก
อย่ามัวแต่หิวข้าวข้าวน่ะนอนอยู่ก็กินได้
部屋を死守しろ。バイオハザード物質を守れ。敵部隊がバイオハザード物質を発見した。10秒前。
อย่างนั้นถ้างั้นก็ต้องลงอันนี้เป็นไอ้นี่ของปีใหม่ไปเลย
残り5秒。敵部隊がバイオハザード物質を発見。
ไม่มีคนขึ้นไปปิด
โอ้ย อะไรกันเนี่ย เพื่อนมึงก็ใจเย็นน่ะมันก็เห็นว่ากูวางกับดักไว้มันก็รอมันกระโดดเข้ามาแล้วก็ยิงสบายๆสิวะ
ไม่
โอ้ ได้ตัว
เยี่ยมอะไรเจมี่เว้ย
I have it ไอ้สัส
อี ทุกคนได้บัฟปีใหม่แล้วเนาะเยี่ยมเลย
ยัง
อ้าว
สี่ ครึ่ง
อุ้ยหนูยิงไอ้นี่จิมมี่พังบาย
敵部隊が一人残っている。
ไม่กลัว
อีหญิงวะ
ไม่กลัว
บอกเลยจะตั้งใจเล่นกูออกซีแล้ว
อ๋ออีกา
วิ่งยังไงให้มัน
Who's incoming?
เชื่อมั่นในบันนะแต่มึงไม่ได้ที่หนึ่งนะมึงเอามาก็ไม่มีประโยชน์นะ มึงไม่สามารถขี้อวด skin ได้มึงโอเคเหรอ อ๋อมึงจะยิงธนูตอนปีใหม่ใช่ไหมโอ้ ตัดสรู้
ทำไมต้องยิงธนูตอนปีใหม่
ไม่รู้มันดูเจแพนมั้ง
แห้ง
เจแพนนะ แต่ยิงธนูแม่งไม่ได้ติดกู
คือใครมันจะติดหูไว้ที่ธนูวะ
ทำไมวะทำ damage ได้ดี
ไฟไหม้บ้านคนเนี่ย
ไม่ยิงขึ้นไปสูง
ยิงตู้มขึ้นไปแล้วตกลงหลังคาบ้านเลยตัวเองครับไฟไหม้
เดี๋ยวแบบ
ออกข่าวหน้าหนึ่งอะ
เฮ้ย เอาให้มันระเบิดตรงเวลานะโอเค
อืม
ทำไมมันไม่ระเบิดตรงเวลาน่าจะเห็นบ้านไหม้สักแป๊บนึงอะ
物質を発見した。
คุณลูกค้าสนใจพูดแบบไหนคะแบบระเบิดทันทีกับระเบิดแบบช้าๆพูดแบบถ่วงเวลาอันนี้ต้องสั่งทำพิเศษค่ะ
ถ่วงเวลา ถ้าหน่วงเวลาเหรอคะหน่วงเวลานะหน่วงเวลาต้องการกี่วินาทีคะหรือ1 นาทีหรือ1 ชั่วโมงคะ
ปักบนหลังคาบ้าน1 ชั่วโมงอ๋อนั่นไงธนูเราอุ้ย
ต้ม
バイオハザード物質の場所に向かえ。
ปักหลังบ้าน1 ชั่วโมงชนวนมึงยาวกี่
เออ
กิโลไอ้เหี้ย
แล้ว แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูให้เฮ้ย ไม่มีอะไรเด้อ เอ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เอ้ยใจเย็นเย็น โอ้ยอยู่ตรง บันไดอยู่ตรงบันได
บานายาบานายา Armor Pack พัง
ตามไปช่วยอยู่
โอเค
อ่าอ่าโอเค อ่า
โอ้บทชี
บอชี ทางนั้นไม่ใช่ทางที่ดีพี่ต่อมันไม่มีทางไหนดีหรอก
โอ๊ยไอ้เหี้ย
อุ๊ย ไม่ทันเว้ย
โอ๊ยด้านหลังพี่ต่อ
โอเคเออ
ได้นั่งเข้าห้องไอ้นี่ห้องยาไปแล้วนะ
ต่อช่วย
เพื่อนโดนไดนาละเบื่อ
อืมว่า ไม่ได้
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
น่ากินสวัสดีปีใหม่ค่ะ เดี๋ยว ขอชนะสักตาสิวะ เดี๋ยวนะออกไปรีห้องก่อนทำไมเจอแต่พวกอะไรหรือว่าเพราะฉันเหนื่อยเหรอ มาอยู่อะไรกันไม่น่า
หรือว่าพี่ถึงเวลาที่พี่ต่อควรจะตอบเมารู้สึกว่าเมาวะ
หนักประเดิมคราวนี้อ้วกคาอ้วกใส่คีย์บอร์ด
โอ้ยายเอะมาแล้วเหรอ
ฮะฮะฮะ
อืม
เพจเกนชินเขาลงมา
ดูกูตุดจี
ยังไม่ลงยังไม่ลงเราเล่น
ดอทดอทจีดอทซี
กอกลงแล้ว
อืมเปิดปันตีแต่ไกลเลยนะ
เป็นเพจเกนชินอินโฟ
บายกูก็งงอยู่ทำไมกูอ่านแล้วแบบฮะ ทำไมคำพูดดูเรียบสวยหรูจังดูชื่ออ๋อเอพูดโถ
เออดี
ไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเข้า
อืม
แต่ว่า อ่ะงั้นหนูดูแล้วก่อนแล้วกันว่ามันจะมีคนกดเชิญเหอเยอะไหมให้เยอะหนูจะปล่อยไปให้ดีลองกด ไม่ได้นะหนูจะปล่อยท่านพ่อไปได้ยังไงหนูจะปล่อยเซเบอร์ไปได้ยังไง
จริงนะเฉินเหอแม่งคนถือดาบใหญ่
ทีนี้
ให้มันเข้านักพากย์
<laughs> ไม่มันก็ต้องถือดาบเฉยๆดิ
ดาบใหญ่ดิได้แบบดูทรงพลังอะ
<laughs> เราต้องฟาดยังไงอะ
จับสองมือไงพ่อ
ไม่แต่มันต้องทำให้เร็วด้วยไงถ้าอย่างนั้นนะ
ต่อไปสแก น
กดใบสแกนอยู่ตรงนู้นเลยดิ
เห็นเซเบอร์ฟาดช้าๆอย่างนี้ฟาดเร็วมากเลยนะ
โอ้
บิงให้หนึ่งละ ตรงมุมนะ มุมตายยังอะ
ตายแล้วตาย
ตายแล้วตายละ
ไม่
ยัง
ยังมีตัวเนี่ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนจะมาเพื่อนจะมาต่อโอเค
ไม่ต้องละมา
ฉันได้รับ buff ปีใหม่แล้วแกจะทำอะไรฉัน
เฮ้ย
แล้วมีโฮโยก็ปล่อยรูปยายเอออกมาแกจะทำอะไรฉันอีก
เออ เออ
ที่รออายาโตะนั่น
ฮายาโตะน่าจะมาหลังวะไม่รู้
ไม่รู้มาพร้อมกันดีละ แต่ขอร้องว่าตู้ยาเอะไรเดนนี่แยกกันนะขอร้องนะ
น่าจะแยกนะ
อันนี้ คือแบบไม่ใช่มาพร้อมกันนะ มาพร้อมกันนี่กูด่าจริงนะ
จิมมี่ยังจะกดต่ออีกเหรอ
แสนสาหัส
กดเท่
กดด้วย
ฉันอยากได้ C2 อ่ะ มีอะไรก็ห้ามจะไม่ได้นะ
กดครบ300แล้วไม่เห็นมีอะไรดีเลย
ก็เลือกตัวดิ
โอเคเดี๋ยวเลือก
อ้าว
ฉันยังไม่ได้ใช้นักสัตว์ฉันบอกไม่ได้ว่าดีไม่ดี
อ๋อ
เหมือนห้องเดิมทุกคน
ข้างล่าง
ผมไม่ใช่ข้างล่าง
เซิร์ฟเวอร์
ดูรอยยิ้มยาเอะแล้วรู้สึกใจเกเรช่วยด้วย
จะรีบ
ใจเกเร
ใจเกเรก็
ใจเกเร
พี่ต่อ
หยุดนะ
ต่อส่ง
ใจ
หยุดนะ
รูปเร็ว
เกเรป่ะ
หยุดนะ
ต่อส่งรูปใจเกเรหน่อย
หยุดนะ
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงขอเล่นกัน เดี๋ยวจัดให้ จะเป็นเพลงนะ เหยียดความหวั่นไหว ก่อตัวในใจฉัน เกเรแล้วเหรอคาวะเกเรเหรอ
รอยยิ้มยายเอ๋ไม่ทำคนเกเรอะ
ไม่ได้เลยนะ โอ้เกเร หวั่นไหวไหมล่ะโอ้โธ่เกเรแล้วหวั่นไหวไหมถามแค่นี้
หยุดนะ
วัด
อ่าอยู่ตรงนี้นี่เองสวัสดีตัวเอง
แต่เองทำไรอะ มึงกำลังจะห้ามกูที่ใจเกเรอยู่เหรอ
โอ้ย
มึงจะฆ่ากูที่ใจเกเรอยู่เหรอ
ข้าทำมาจะเกเรคือไร
เกเร
ใจเกเร เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาสวง
อืมเออ จับพี่คาซึยะก่อน
หนูมั่นใจเลยว่าตอนที่เห็นยายเอ๋มันเข้าคลาสฟรีแล้วหัวเราะตรงนั้นมันไม่ได้มีแค่หนูที่ใจเกเรแน่ๆอะ
อะไรวะ
อ่าก็ จัดไป
ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันรอยยิ้มอันตรายมาก
ใจเกเรมาแล้ว
เฮียอันนี้เฮียจริงอันนี้หาจริง
เหี้ยใจเกเรข้ามปีไม่เอา
เกเรอิมแพค ทุเรศมากเกเรอิมแพค
เกเรอิมแพค
กินเลยแม่
ของผมก็เสือมาเลย
เหี้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยดีดี
バイオハザード物質を守るぞ。部屋を確保しろ。
ผมบอกแล้วอะไรนะเกเรอิมแพค
敵部隊のドローンがバイオハザード物質を発見。
งั้นเดี๋ยว5 ทุ่มเตรียมเปิดไลฟ์เข้าดาว ทุกคนแม่งเกเรกันหมดไหม
เออแต่จริงๆนะตัวละครผู้ชายในเกนจินเก่งทุกตัวนะ
เลยดีมาก
อืมนับดีลูกเหรอ
ใจ หูดีทุกเก่งเด้อ
มีลูกเก่งนี่
นี่
10秒前。
โดนมันเกเรว่ะ
突入まで5秒。
อีลูกเก่งเด้ออย่าไปดูถูกนะเจ้าสัว
เจ้าของวาย
งั้นก็ใส่อาวุธแบบมาตรฐานไม่เวอร์วังให้มันสิ
พี่เห็นมีคนเคยทำอยู่
แล้วมันเวอร์วังไหมอะ
ฟาดดอกละ20,000
โคตร โคตรโฉด
แต่เขา 46เด้อ
ไม่รู้
อ๋อเออถ้าC6มันก็เหมือนอยู่คนละแก
ซีโซสิอีผีเอ้ย
อืมครับเลย เกเรนะต่อฮะ
โสดทำไม มันมาฝั่งนี้แล้ว
หนูนี่จะฆ่าพวกมึงทุกตัวแล้วพวกมึงจะได้รู้ว่ารอยยิ้มยาเอ๋มึงทำพวกมึงกล้าวใจขนาดไหน
พวกมึงจะได้รู้ มึงได้รู้ว่าใจเกเรขนาดไหน
โอ้ยหญิง
อ๋ออุ้ยเจ็บอีสัตว์
โสดทำไม อยู่ไปเศร้าเหงาสวง คิดจะหาคู่ควง
ว่าเลยแค่เกิดอะไรขึ้น
มันเหมือนมันอยู่ในห้องนี้นะจะมีแต่ที่มันแตะ
ด้านหน้านะหญิง
ฝั่งนี้ก็มา
อืมครึ่งหลอดครึ่งหลอด
นั่นแหละได้
ได้โอเค
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยโอ๊ย
โอ้ยอีกแค่ไม่ได้
バイオハザード
ทำไม เออนั่นแหละ มึงเจอกูหน่อยสัตว์โอ้
เกเรอาวุธเกเร
ตายเหี้ยจงรู้ซะรอยยิ้มยาอีกกล้าวใจขนาดไหน
เกเร แชะนั่นแหละ เออกล้าวใจขนาดนี้สุดยอด
เออ
เฮ้ยธรรมะ นี่เติบโตไปทางที่ดีหนูน้อง
จะเป็นบ้าแล้ว
เออกล้าวใจยิ่งนะ ดูรอยยิ้มของไอ้เจ๊กนี่ก่อน คาบ
ว่ากูจะเป็นบ้าแล้ว
คาบไว้จิ้มฟันแล้ว
เราล่ะนี่จะเป็นคลิปเรนโบว์ที่ต่อกันสองอันแล้วไม่ตัด
เรียนหมด